สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาเจอกับ teacher เยาในรายวิชาบูรณาการ หน่วยการเรียนรู้ ครอบครัวของฉัน เรื่องคุณตา คุณยาย คุณปู่ คุณย่า คุณปู่คุณย่าก็คือ คุณพ่อคุณแม่ของ คุณพ่อนี่เองค่ะ ส่วนคุณตากับคุณยายนะคะ ก็เป็นคุณพ่อกับคุณแม่ของคุณแม่เด็กๆค่ะแต่ก่อนอื่นนะคะเด็กๆ เราไปทำท่าทางประกอบเพลงก่อนค่ะ
Welcome to Kids Academy.
Daddy finger, daddy finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do?
Mommy finger, mommy finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Brother finger, brother finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Sister finger, sister finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Baby finger, baby finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do?
ต่อไปค่ะเด็กๆ teacher จะพาเด็กๆไปชมคลิปวิดีโอเกี่ยวกับสมาชิกในครอบครัวค่ะ ไปค่ะ
ครอบครัวของเรามีทั้งคุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย คุณพ่อและคุณแม่ แต่เด็กๆรู้ไหมคะว่า ครอบครัวของเรายังมีสมาชิกคนอื่นๆอีก ไปดูกันเลยค่ะว่า สมาชิกในครอบครัวของเรานั้นยังมีใครกันอีกบ้าง สิ่งนี้เรียกว่าผังครอบครัวนะคะเด็กๆ เรามาดูกันค่ะ คุณปู่กับคุณย่ามีลูกคือคุณพ่อของเด็กๆ แต่คุณพ่อก็ยังมีพี่ชาย พี่สาวและมีน้อง เอ เด็กๆรู้ไหมคะว่า พี่ชาย พี่สาวและน้องของคุณพ่อเนี่ย เรียกว่าอะไร เรามาเริ่มกันที่พี่ชายของคุณพ่อ เราเรียกว่าคุณลุง ส่วนพี่สาวของคุณพ่อ เราเรียกว่าคุณป้า และน้องของคุณพ่อไม่ว่าจะเป็นน้องชายหรือน้องสาว เราเรียกว่าคุณอานะคะเด็กๆ
ต่อมาเป็นผังครอบครัวฝั่งคุณแม่นะครับ คุณตากับคุณยายมีลูกคือคุณแม่ แต่คุณแม่ก็ยังมีพี่ชายและพี่สาวรวมทั้งน้อง เด็กๆรู้หรือไม่ครับว่า พี่ชายและพี่สาวกับน้องของคุณแม่ เราเรียกว่าอย่างไร มาเริ่มกันที่พี่ชายของคุณแม่กันก่อนนะครับ พี่ชายของคุณแม่เราเรียกว่าคุณลุง ส่วนพี่สาวของคุณแม่ เราเรียกว่าคุณป้า เหมือนกับของคุณพ่อเลยใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นน้องทั้งน้องชายและน้องสาวของคุณแม่ เราเรียกว่าคุณน้านะครับ
ทีนี้เด็กๆก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่า ครอบครัวของเรานั้นมีสมาชิกคือใครกันบ้าง ไม่ยากเลยใช่ไหมคะที่จะทำความเข้าใจ
เด็กๆเตรียมหนังสือเล่มสีชมพูแบบนี้ขึ้นมาได้เลยค่ะ เราไปทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกันเลยค่ะ พร้อมหรือยังคะเด็กๆระบายสีเสร็จหรือยังคะ ถ้าเด็กๆระบายสีเสร็จแล้วอย่าลืมส่งคลิปวิดีโอกลับมาให้ teacher ยาวได้ตรวจด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ teacher ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย